ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมารีวิว ติดตั้ง push start ใน All New สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวท็อปนะครับ นี่นะ สวยๆหล่อๆเลย ติดตั้ง push start นะครับ นี่กุญแจเดิมนะ อ่าเรามาดูวิธีการทำงาน ตั้ง push start นะครับก่อนอื่น วิธีสตาร์ทนะครับ แตะเบรกนะครับ แตะเบรกอ่าไฟโชว์นะครับ กดสตาร์ทไปทีนึง อ่ารถติดนะครับ เครื่องเงียบมากครับ <coughs> รถติดนะครับอ่า เหยียบเบรกรถจะล็อกทันทีนะครับ อืม ล็อกนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ อ่า เรามาดูวิธีสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ เวลาดับเครื่องเราก็แตะเบรกนะครับ แล้วก็กด อ่า คราวนี้เราจะสตาร์ทรถผ่านรีโมทนะครับ รถต้องอยู่ในสถานะล็อกนะครับ อ่า ล็อกนะครับ สั่งสตาร์ทนะครับ อ่า นะครับ หูกระจกกลางครับ ไฟหน้าปัดมา อ่ารถติดครับ รอบขึ้น อ่า สั่งดับนะครับ อ่าสั่งดับเรียบร้อย โอเค เครื่องดับนะครับผม ตัวนี้จะเป็นระบบล็อกรถอัตโนมัตินะครับ เดินห่าง เดินห่างจากรถ รถจะ ล็อกเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดินเข้าใกล้รถจะคลายล็อกให้ทันทีนะครับผม โอเคครับ ส่งงานครับ สองพันยี่สิบ ติดตั้ง push start นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่างอ๊อฟประดับยนต์นะครับผม ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ขอบคุณครับ